สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูสวนป้าเพียรต่อนะคะ ต้นยอนะคะ ดูไกลๆก่อน ต้นใหญ่ๆ นี่สวยมาก ใบกำลังสวยนะคะ หน้าฝนแตกใบ ใบใหญ่ๆนะคะ ใบใหญ่ๆปลายเรียวๆ มีดอกสีขาวๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ มีผลแล้วนะคะ มีผลแล้ว แต่ยังไม่แก่ดกด้วยเห็นไหมคะ นี่โอ้โห นี่ใบกำลังสวยเลย ไปเป็นปลูกไว้หน้าบ้าน คนโบราณบอกว่าแม่นะแม่เขาบอกว่า ถ้าปลูกยอไว้หน้าบ้านน่ะ ก็จะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยประคับประคองช่วยเหลือว่าอย่างนั้นนะคะ มีคนยกคนยอว่างั้น คือมีคน คอยอุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือนะคะ ป้าเพียรก็ปลูกนะคะ มีดอกมันดอกสีขาวนะคะ ดอกของเขาแล้วก็ผลเยอะเลยนะคะ ใบกำลังสวยนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ แล้วก็ นี่ดอกนี้ก็สวย มาดูดอกนี้ โอ้โห ใบนี่กำลังดีเลยนะคะ แกง ป้าเพียรชอบแกงใส่ ปลาดุกนะคะ แกงเผ็ดใส่ปลาดุก จะอร่อยมากแต่ก่อนกินไม่เป็นเพื่อนบอกว่าโอ้แกงใส่ปลาดุกอร่อยจัง นะคะ แล้วก็ห่อหมกนะคะห่อหมก เขาจะใช้ ห่อหมก ปลาช่อนอะไรพวกนี้นะคะ เขาจะใช้ใบยอเนี่ย ทำห่อหมกอะทำแล้วก็เอาใบยอลอง ห่อหมกแล้วก็กินอร่อยมากป้าเพียรเอามานึ่งกินด้วยนะคะห่อหมกปลาแล้วก็เอาใบยอมานึ่ง กินกับห่อหมกด้วยนะคะ ดีจังดูสวยใบกำลังสวยในช่อนี้ ผลเยอะเลย มีแมลงตอมด้วยนะคะมด โอ้มาดูช่อนี้นะคะ นี่ลูกก็เยอะเลย นี่โอ้โห สวยสวยสวย โอ้ผลเยอะนะ นึกว่าไม่มีผล แต่ใบกำลังสวยนะ ช่วงนี้เอามาทำห่อหมก ปลาช่อนห่อหมกปลาดุก แกงใส่ปลาดุก นี่อร่อยมาก ตอนสมัยก่อนนะคะ แม่เขาเป็นโรคไตเนาะ แม่เป็นโรคไต ก็ มีคนมาบอกว่าใช้ใบยอเนี่ยไม่ใช้ใบยอแก่มากหรืออ่อนมากเอากลางๆประมาณนี้นะคะ เอาใบสวยๆนะคะ ใบยอประมาณนี้ ใบกลางๆนะ9 ใบว่างั้น แล้วก็ กับ มะตูมแห้งมะตูมที่เขาเอามา ฝานเป็นแว่นๆแล้วตากไว้นะคะ ผสมกับมะตูมแห้งอีก9 แว่น น้ำประมาณ ครึ่งหม้อ เอามาต้มนะคะ ต้มใส่กัน นะคะเอามะตูมกับ ใบยอนะต้มใส่กันประมาณสัก ต้มไฟอ่อนๆนะคะ ประมาณสัก10 นาทีเนี่ย แล้วก็มาดื่มตอนเช้าก่อนอาหารสัก ประมาณครึ่งแก้วอะค่ะ ไม่ต้องมาก นะคะ ก็จะทำให้ โรคไตเนี่ย ทุเลาลงนะคะ หายกินบ่อยๆก็จะหายไปได้นะคะ คือจำได้ไหมคะ คือใบยอเนี่ยใบสวยๆอะใบกลางๆน่ะ9 ใบแล้วก็ มะตูมแห้งอีก9 แว่นต้มใส่กัน นะคะ แล้วก็เอามาดื่มเช้าเย็น เวลาจะดื่มก็อุ่นๆก่อนนะคะ แบบอุ่นๆเนี่ยอย่าดื่มเย็นนะคะ จะทำให้โรคไตนะหายไปได้นะคะ มีคนทดลองแล้ว แต่ป้าเพียรนะชอบเอามาแกงใส่ปลาดุก นะคะ แล้วก็ ผลยอนะผลยอแก่ๆนะคะ ก็จะมาทำส้มตำนะคะ เอามาฝานฝานฝานชิ้นเล็กๆใส่ พริก กระเทียม ตะไคร้แล้วก็ลูกยอนี่ แล้วก็ตำใส่ สับปะรด ก็ใส่น้ำปลาใส่อะไรตามที่เหมือนทำส้มตำอร่อยอร่อยนะคะ แล้วก็ มีคนสอนป้าเพียรนะคะ คือเรา ทำเขาเรียกปรมัตถวายครูบาอาจารย์ถวายพระนะคะ เพราะพระทางสายป่าน่ะทางสาย ป่าสายธุดงค์น่ะท่านจะฉันมื้อเดียวคือตอนเช้ามื้อเดียวก็เราก็อยากทำอะไรถวายท่านบ้างเขาเรียกปรมัตถ์นะคะ ป้าเพียรก็จะเอายอนะคะ เอาลูกยอนะลูกยอแบบแก่หน่อยอะแก่ ลูกยอ แก่ๆหน่อยนะคะ ก็เอามา เอากลางๆไม่แก่มากหรอกกลางๆแบบนี้ค่ะ มาฝาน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 ชิ้นเล็กๆเล็กๆเล็กๆแล้วก็ การตำก็จะทำอย่างนี้นะคะ คือเอา พริกประมาณพริกสดนะคะพริกสดกระเทียมอุ้ยกระเทียมไม่ใส่พริกสด ตะไคร้นะคะพริกสดตะไคร้ แล้วก็ลูกยอ แล้วก็ลูก มะม่วงหาวมะนาวโหตำใส่กัน แล้วก็เติมเกลือนะคะ เติมเกลือแล้วก็ใส่น้ำตาลปรุงรสนะคะ จำได้ไหมคะมีอะไรบ้าง มีลูกยอมี มะม่วงหาวมะนาวโหมีตะไคร้ แล้วก็เกลือแล้วก็น้ำตาลเป็นบารมัตถวายครูบาอาจารย์ นะคะ เวลาถวายก็จะมี ตำลูกยอนี่แหละ แล้วก็จะมีผัก ถวายท่านพร้อมกับตำลูกยอก็จะมี ผักติ้วนะผักติ้ว แล้วก็ อะไรอะ ใบชะพลูนะคะผักติ้วใบชะพลูแล้วก็ ที่บ้านป้าเพียรเรียกผักหนอกอะผักอะไรนะ ลืมบัวบกบัวบก เนี่ย ก็ถวายครูบาอาจารย์นะคะ เป็นปรมัตถ์ โอ้ใบกำลังสวยเลยเนี่ยนะแกง แถวแถวนี้อยากกินแกงปลาดุกห่อหมกปลาช่อน ห่อหมกไก่ มาปะเก็บใบยอบ้านป้าเพียรได้เลยนะคะ เยอะเลย โอ้ บางคนก็เอาลูกสุกนะคะลูกสุกไปดองกับน้ำผึ้งเป็นยาบำรุงร่างกายนะลูกสุกนะสุกเหลืองเลยนะคะ เอาลูกสุกสดๆล้าง แล้วก็ให้แห้งทิ้งไว้แห้งแล้วก็เอาไปใส่ในโหล ไม่ต้องผ่าอะไรทั้งนั้นแหละใส่ในโหลแล้วก็เอาน้ำผึ้งเทลงไป ให้แช่ไว้ประมาณเดือนนึงแล้วก็เอามารับประทาน ก็จะเป็นน้ำลูกยอบำรุงร่างกาย น้ำผึ้งก็มีสรรพคุณบำรุงร่างกายอยู่แล้ว ยิ่งใส่ลูกยอไปด้วยเนี่ยก็จะ บำรุงร่างกายบำรุงเลือดทำให้เจริญอาหารนะคะ แก้ โรคไตพิการอาหารไม่ย่อยอะไรพวกนี้นะคะทำให้เลือดดีแข็งแรงนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ลองทำกันดู ลูกยอโอ้โหดกจังเลยนะคะนี่ ลูกกำลังดกมากเพิ่งมาดู ปลูกไว้หน้าบ้านต้นเดียว คือจริงๆแล้วก็คืออย่างที่แม่บอกอะอยากจะปลูกไว้ให้มีคนอุปถัมภ์มีคน หนุนอุดหนุนอะไรพวกนี้นะคะ ไม่มี เนี่ยมีคนอุปถัมภ์ค้ำชู มีคนคอยช่วยเหลืออะไรแบบนี้คือแม่เขาสอนอย่างนี้ แล้วก็ เอาไว้ทำห่อหมกนั่นแหละ นะคะ ถ้าแถวๆนี้นะคะ อยาก จะได้ใบยอไปทำห่อหมกปลาช่อนอะไรก็มาขอป้าเพียรได้นะคะ สรรพคุณก็หลายอย่างลองศึกษากันอยู่แต่ป้าเพียรเนี่ยไว้แค่ว่าทำเป็นปรมัตถวายครูบาอาจารย์ แล้วก็เอาน้ำลูกยอมาดื่มบำรุงร่างกาย ลดเบาหวานลดโรคไตแค่นี้แหละค่ะสำหรับวันนี้นำเสนอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ